ครับหนึ่งสองสาม
อ่า ครับสวัสดีครับเอ่อ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
อ๋อผมเอ่อผมชื่อรอสครับ มาจากแคนาดาเอ่ออยู่แปริวประมาณห้าปีแล้วเอ่อสอนที่เบนจมาสองเอ่อแล้วก็วันนี้มาซื้อของ มีเอ่อต้นสตรอเบอรี่แล้วก็มีกระท้อนให้แฟน แล้วก็ไส้อั่วกินเอง แล้วก็กาแฟ <laughs> ทานตอนเช้า
ทำไมต้องมาซื้อของที่นี่ล่ะฮะ
เอ่อก็มันสะดวกชอบมาที่นี่ตอนเช้า ถ้าไปตลาดตอนเย็นคนจะเยอะวุ่นวาย อันนี้มันโอเค วันนี้มันร้อนเกินแต่ปกติไม่ร้อนมาก มาวันอาทิตย์โอเคซื้อของกลับบ้าน
จะ จะเป็นของขาประจำที่นี่หรือเปล่าฮะ
ดีแล้ว ครับมาป่วยครับ มาป่วยก็
เหรอ
อืมเมื่อก่อน
มันจะมีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
ปกติมาวันอาทิตย์ มาวันอาทิตย์เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ทำงาน
อืมคือวันนี้ โอเค
แต่ว่ามามาวันอาทิตย์บ่อยมามากใช่
ชอบที่นี่เพราะอะไรอ่ะมันเป็นเป็น
แต่ริ้วเหรอ
ชาวบ้านของที่มาขายของ
อ๋อ เออก็นี่คนก็รู้จักผม แล้วก็เราก็คุยกันได้ ผมซื้อเอ่อน้ำน้ำมะพร้าวบ่อย แล้วเขาก็รู้จัก แต่ผมมามาสายนิดหน่อย แล้วก็เขาไม่มีอะไร แล้วก็เขาขอโทษชอบชอบแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ไม่มีของขาย แล้วก็แม่ค้าที่ทำไส้อั่วเขาก็รู้จักผมด้วย เพราะว่าซื้อบ่อย ชอบแบบนี้ครับ เหมือนเป็นคนรู้จักกันเป็นครอบครัว โอเค
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากชื่ออะไรอีกครั้งนะฮะ
อ่าขอบคุณมากครับ รอสครับรอส
รอส
รอสวอเกอร์
รอสวอลเกอร์
อืม
ทำงานที่ไหนนะฮะที่เบน
เป็นสอนครับใช่
เป็นคุณครู teacher
ใช่สอน
thank you ครับขอบคุณ มากๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
Thank you too สวัสดีครับ ขอบคุณครับ